กลายเป็นคุณนายพบรักสามีฝรั่งที่วัดบนดอย น้องอลิซาเบธลูกสาวหญิงพลอยชมพู แก้มยุ้ยหน้าเป๊ะ ลุงกอล์ฟไมค์เห่อล้านหนัก เป็นที่ทราบกันดีว่ากอล์ฟพิชยะ นิธิไพศาลกุลและไมค์พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล ศิลปินชื่อดังนั้นเป็นพี่น้องกัน โดยกอล์ฟพิชยะเป็นลูกชายคนที่สามและไมค์พิรัชต์เป็นลูกชายคนที่สี่ในจำนวนห้าคน ทั้งคู่มีพี่ชายสองคน ซึ่งเคยเป็นศิลปินนักร้องเช่นกันในนามแซนแบงค์และมีน้องสาวคนสุดท้องอีกคนชื่อหญิงพลอยชมพู นิธิไพศาลกุล และในเวลาต่อมา หญิงพลอยชมพูนั้นก็ได้เข้าประตูวิวาห์กับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติที่อเมริกา พร้อมแคปชั่นขอบคุณทุกคำอวยพรผ่านไอจีส่วนตัวก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี เมื่อล่าสุดหญิงพลอยชมพู น้องสาวก็ไม่ทายาทคนแรกแล้ว บอกเลยฝรั่งขาวอมชมพูมาก โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า Mommy I'm here Elizabeth Joanne Nice May thirty-first two thousand twenty-two สำหรับคาเมรอนเป็นชาวอเมริกันจากเมืองยูทาห์สหรัฐอเมริกา อายุ สามสิบเอ็ด ปี เคยเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษให้กับพระเมธีวชิโรดม หรือววชิระเมธีที่ไร่เชิญตะวัน จังหวัดเชียงราย และเคยรับบทพระสตีฟ ในส้มตำแฮมเบอร์เกอร์ ซีรีส์แนวธรรมะที่เขียนโดยท่านววชิระเมธี ซึ่งออกอากาศทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ส่วนหญิงพลอยชมพูเป็นยูทูบเบอร์ที่มีคนติดตามกว่า สองจุดแปด แสน และคลิปที่หญิงนำมาลงก็มีคาเมรอนร่วมแจมอยู่บ่อยครั้ง และคาเมรอนมักจะมาร่วมพูดคุยกับแฟนๆของหญิงใต้คลิปต่างๆด้วยโดยพิมพ์ตอบเป็นภาษาไทย และเมื่อช่วงวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม ที่ผ่านมาหญิงเคยถามถามตอบ สิบห้า คำถามที่แฟนๆอยากรู้เกี่ยวกับหญิงและคาเมรอน โดยหนึ่งในคำถามที่แฟนๆอยากรู้คือ หญิงและคาเมรอนเจอกันได้อย่างไร ซึ่งทั้งคู่ช่วยกันตอบว่าเจอกันเดือนเมษายน สองพันสิบห้า แม่ชวนหญิงไปทำบุญที่เชียงราย พิธีบวชเณร สองร้อย รูปที่ไร่เชิญตะวันของท่านววชิระเมธี แล้วไปเจอคาเมรอนแต่ยังไม่ได้คุยกันจริงจัง แต่หญิงได้ขอ เฟซบุ๊ก ไว้มาคุยกันจริงจังก็ตอนที่ไมค์ชวนไปเชียงรายอีกครั้งหญิงก็เลยขอตามไปด้วย หญิงกับคาเมรอนยังบอกอีกว่ารู้จักกันมา ห้า ปีแล้วแต่คบกันเป็นแฟนเพิ่งจะ สอง ปีและคาเมรอนตั้งใจจะมีลูก สี่ คน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ